สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับครูอ้อมในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องพืชรอบตัวเราค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้หน่วยนี้ นักเรียนสามารถบอกส่วนประกอบของพืชอันประกอบด้วย ราก ลำต้น ใบ ดอก และผลได้นะคะ และยังสามารถระบุหน้าที่ของส่วนประกอบแต่ละส่วนประกอบของพืชได้ค่ะ ส่วนประกอบของพืช เมื่อสังเกตในบริเวณต่างๆรอบตัวเรา จะพบพืชมากมายหลายชนิด ขึ้นอยู่ทั้งบนบกและในน้ำ พืชแต่ละชนิดมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกัน ทั้งรูปร่าง ลักษณะ และสี ตามตัวอย่างพืชในสวนสาธารณะ และพืชที่ขึ้นตามแหล่งน้ำนะคะ ส่วนประกอบของพืช ได้แก่ ราก มีลักษณะเรียวยาว และแตกแขนงเป็นรากเล็กๆ ลำต้น มีลักษณะเป็นทรงกระบอกตั้งตรงและมีกิ่งก้าน ใบ มีลักษณะเป็นแผ่นแบน ส่วนใหญ่มีสีเขียว ดอก มีสีและรูปร่างต่างๆ และผล มีเปลือก มีเนื้อที่ห่อหุ้มเมล็ดอยู่ภายในค่ะ หน้าที่และส่วนประกอบของพืช พืชชนิดต่างๆมีรูปร่างลักษณะและสีแตกต่างกัน แต่ส่วนประกอบที่พืชส่วนใหญ่มีเหมือนกัน ได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ดอก และผล เรามาเรียนรู้หน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชกันค่ะ เริ่มจากราก มีหน้าที่ยึดลำต้นให้ตั้งตรง และดูดน้ำและธาตุอาหารจากดิน ลำต้น มีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและดอก ลำเลียงน้ำจากรากไปสู่ใบและส่วนต่างๆของต้น ใบ มีหน้าที่ในการสร้างอาหาร ใบไม้ที่มีสีเขียวจะมีสารชนิดหนึ่งเรียกว่าคลอโรฟิลล์ ทำให้ใบของพืชสามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเอง โดยอาศัยการสังเคราะห์ด้วยแสงแดดนั่นเองค่ะ ดอกมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ถ้านักเรียนจะเคยเห็นแมลงและผึ้งต่างๆ ดมดอมเกสรดอกไม้ การที่ขาของผึ้งและแมลงไปเกาะดอกไม้ต่างๆ แล้วเกาะไปเรื่อยๆ จากดอกที่หนึ่งไปดอกที่สอง ดอกที่สามแบบนี้ เป็นการช่วยผสมเกสรให้ดอกไม้ และทำให้ดอกไม้เกิดการสืบพันธุ์ได้นะคะ ต่อมาผล ผลบางชนิดรับประทานได้ บางชนิดรับประทานไม่ได้ เมล็ดที่อยู่ในผลสามารถนำไปเพาะได้ ดังนั้น เมล็ดและผลจึงมีหน้าที่ในการช่วยในการขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะ ในส่วนของพืชรอบตัวเรา นักเรียนต้องจดจำให้ได้ว่า ในส่วนประกอบต่างๆของพืชที่สำคัญประกอบด้วย ราก ลำต้น ใบ ดอก และผล และส่วนต่างๆเหล่านี้ทำหน้าที่แตกต่างกัน เพื่อช่วยในการดำรงชีวิตของพืชนะคะ จบบทเรียนแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ